เลขเจ็ดตัวมันเขาก็เลขสามห้าตัว เจ็ดตัว มันออกห้าสี่สี่มันเนาะ
อืมเขาเอาอย่างต่าง
ตัวไทย
เอาเลขขึ้นก่อนเอาหน่วยขึ้น
หลักหน่วย ห้า หก คือตัวที่สาม
เจ็ดอืมต่อไป
แปดเก้า ศูนย์
อ่า
หนึ่งสองสาม สี่ห้าตัวที่หกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะ งวดนี้เด่นสองเด้อนี่โอ้ลองสองนี่ โอ้
ลอง
เข่าเลย ลองสองเข่า เด่นศูนย์
เด่นศูนย์
อืม
อืม
เด่นศูนย์ดี
เด่นศูนย์ลอง
ดีตัวดีหรือว่าตัวต่ำ
อืม
เป็นเจ็ด
อ่า เลขวิ่งนะครับไปจับเลขวิ่งมายังไงแล้วก็เอาตัวดีเลย
เลขวิ่ง
อืมแล้วก็เอาตัวดีอย่าง
เลขวิ่งเขาเสีย เขาเสียเอาตัวรองกับตัวเด่นเป็นเลขวิ่งสามตัวนี่
อืม อ่า
แต่มันมีอีกสูตรหนึ่งที่ว่ามันบ่มันบ่ใครผ่านเนาะ
วิ่งไม่เอา สมมติเราจับมาสามตัวเลยก็ได้อ่าวิ่ง นะครับ
วิ่งสามตัวนี่
อืม
ก็ได้
เขาเก้าเจ็ด
เอาสองเนี่ย
เฉพาะทางสอง
อืม
ศูนย์แล้วก็ เจ็ด
เจ็ดที่ตามมันเคยออก
อ่า
ตามมันเคยออก
แล้วคราวนี้ ในส่วนของบนล่าง
บนล่าง
อืมเลขบนก่อน
อืมแล้วจะจับไขว้กันเลยนี่ก็ได้นี่ สี่ศูนย์หกสอง
อืม
สี่ศูนย์ หกสองสี่ ที่นี่เขาเจ็ด เอาสาม เอาเก้าเสีย
อืม
จับไขว้กันเลย จังไดมันก็ต้องคู่ขี้อยู่แล้วงวดนี้เลขมันสิออก
อืม
งวดนี้แหละว่าคู่ขี้มันจะออก ถ้าเป็นขี้มันก็ออกสามเก้าเก้าสามสามเจ็ดเจ็ดสาม
อืม
คือมันหน่อยตัวเลยนะถ้าเป็นขี้
เดี๋ยวเลขที่หาย
เลขที่หายมันมีอะไรห้าสองแปดโอ้ห้า ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปด
อืม
มันสิมีห้า มีหนึ่งมีแปด เลขที่หายนี่เลขหายเราจะไปเล่นหวยเรา หายออกไปจากเก้าโต้เลย ว่าเจ็ดโต้ดิ
อืมเป็นแบบนี้
อืม มันหายออกไปจากเจ็ดโต้ เด่นศูนย์กับไอ้ ร่องสอง
อืม
แต่มันมีเลขที่เขาให้ไปนี่เลขเด่นๆนี่มันมีสีมีอยู่ สี่ ตัวหนึ่งแล้วก็สามอีกตัวหนึ่ง เก้าอีกตัวหนึ่งสองอีกตัวหนึ่ง เจ้าคู่ก็ได้เลย
อืม
อืม
เขียนวันที่เลยเนี่ยอ่ะ สิบเจ็ดนะครับสูตรเจ็ดตัว
อืม อืมเขาจะให้ไป นี่ ตัวนี้มันก็จะมีอยู่สองเก่าที่เขาให้ออกไปเนี่ยสองเก่าสามเก่าที่เขาเด่นเด่นที่เขาว่าเด่นเด่น นี่ เขาก็มาจับล่างให้เขาเลยนี่กันนะ สามเก่า สองเก่า ให้เฉพาะคู่เด่นเด่น แต่ยังบ่ทันได้สองแปดสองแปด ยังสามแปดอีกตัวนึง
แล้วบนอ่ะ
บนเขาก็เอาเลขหลักสี่มาจิ สาม
อืม
นี่ บนเขาก็ตั้งสองศูนย์แล้วก็เอา สี่สามมาตั้ง
อืม
สามสี่เออเฮ้ย กูมันจะถึงแล้วเนี่ย สามสี่มาตั้ง กับสองศูนย์ สองศูนย์นี่ มันก็จับคู่ มันได้สามสอง สามศูนย์ สี่สอง สี่ศูนย์ เอาเลขวิ่งมาใส่ เลขวิ่งนี่มาใส่ตัวนี้เออนี่นะออกมาแล้วออกมาแล้วเลยนี่บน นี่ล่าง
อืมวันที่นะ
คืออะไร ที่สาม
สิบเจ็ด ไอ้นี่ อืม
คือมันหน่อยตัวเลยนะถ้าเป็นขี่นะ
เดี๋ยวเลขที่หาย
เลขที่หายมันมีอะไรห้าสองแปดโอ้ห้า ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปด
อืม
มันสิมีห้า มีหนึ่งมีแปด เลขที่หายนี่เลขหายเราจะไปเล่นหวยเรา หายออกไปจากเก้าโต้เลยโอ้เจ็ดโต้เลย
อืมเป็นแบบนี้
อืม มันหายออกไปจากเจ็ดโต้หนึ่ง แล้วก็มาจับล่างให้เขาเลยนี่กันนะ สามเก้า สองเก้า ให้เฉพาะคู่เด่นเด่นนี่ แต่ยังบ่ทันได้สองแปดสองแปด ยังสามแปดอีกตัวหนึง
แล้วบนอ่ะ
บนเขาก็เอาเหล็กลักสี่มาที สามสอง
อืม
นี่ บนเขาก็ตั้งสองศูนย์แล้วก็เอา สี่สามมาตั้ง
อืม
สามสี่เออเฮ้ย กูมันจะถึงแล้วเนี่ย สามสี่มาตั้ง กับสองศูนย์ สองศูนย์นี่ มันก็จับคู่ มันได้สามสอง สามศูนย์ สี่สอง สี่ศูนย์ เอาเหล็กวิ่งมาใส่ เหล็กวิ่งนี่มาใส่ตัวนี้เออนี่นะออกมาแล้วออกมาแล้วเลยเนี่ยบน มันล่าง
อืมวันที่นะ
คืออะไร ที่สาม
สิบเจ็ด
สอง
อืม
นี่ บนเขาก็ตั้งสองศูนย์แล้วก็เอา สี่สามมาตั้ง
อืม
สามสี่เออเฮ้ย กูมันจะถึงแล้วเนี่ย สามสี่มาตั้ง กับสองศูนย์ สองศูนย์นี่ มันก็จับคู่ มันได้สามสอง สามศูนย์ สี่สอง สี่ศูนย์ เอาเหล็กวิ่งมาใส่ เหล็กวิ่งนี่มาใส่ตัวนี้เออนี่นะออกมาแล้วออกมาแล้วเลยเนี่ยบน มันล่าง
อืมวันที่นะ
คืออะไร ที่สาม
สิบเจ็ด แค่นี้